ในมุมเศรษฐกิจทำไมบวก
ครับ
แล้วทำไมฝรั่งถึงต้องบอกว่า ซื้อหุ้นไทยเพราะท่องเที่ยว นี่แหละเป็นเป็นเหตุผลที่ทำให้มุมมองในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยจากการท่องเที่ยวเนี่ยรวมถึงอื่นๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดี เอาตรงๆเนี่ยคนที่ได้ตรงๆเลยจริงๆมันจะมีอยู่สามธุรกิจ ก็คือโรงแรมนะครับสนามบินแล้วก็สายการบินนี่คือนี่คือนี่คือตรงๆเลยนะครับตรงๆประเภทไม่อ้อมเลยตรงๆเลย
ครับ ขอขยับไปปัจจัยภายนอกประเด็นที่สอง
ครับ
เรื่องจีนครับพี่อู๊ด การที่จีนเปิดประเทศเร็วกว่าที่คาดการณ์กันไว้เนี่ย
ครับ
รวมทั้งสถานการณ์ล่าสุดพี่อู๊ดประเมินว่าเป็นปัจจัยบวกหรือกลางๆ
อืม
หรือยังไงสำหรับการมองจีนณวันนี้ครับพี่อู๊ด
ในมุมของเศรษฐกิจนะครับเป็นปัจจัยบวกอย่างแน่นอน แต่ในมุมของตลาดหุ้น ต้องบอกว่าแอบแพง นะครับแอบแพงเพราะเรื่องนี้อ่ะวิเคราะห์กันตรงๆก่อน ในมุมเศรษฐกิจทำไมบวกแล้วทำไมฝรั่งถึงต้องบอกว่า
ครับ
ซื้อหุ้นไทยเพราะท่องเที่ยว เพราะว่าถ้าเกิดเราเราย้อนกลับไปดูในในช่วงที่พีคๆของตัวตัวท่องเที่ยวเราเนี่ยในพีคๆประมาณปีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด นะครับตอนนั้นเนี่ยคนจีนมากระหึ่มเลย
ครับ
นะครับก่อนที่จะมีปัญหาเรื่องเรือล่มอะไรเนี่ยนั่นแหละ พีคมากๆอ่าแล้วก็ทัวร์ทั่วโลกก็มาเมืองไทยเยอะมากตอนนั้นเนี่ยเขาคิดเป็นรายได้ของการท่องเที่ยวเนี่ยต่อ จี ดี พี เนี่ยประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะนะครับ คิดง่ายๆเอา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอา สิบหก ล้านล้านเนี่ยคูณด้วย จุดหนึ่งเจ็ด เนี่ยมีรายได้เข้าประเทศประมาณ สอง ล้านล้านบาทเยอะมาก
อืม
เยอะมากเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตรงนั้นตรงเนี้ยมันเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะ พูดง่ายๆองค์ประกอบของรายได้จากการท่องเที่ยวประเทศไทยอ่ะมันสูงเพราะฉะนั้นเวลาที่ทุกคนพูดว่าเอ้ย จีนเปิดประเทศ ทุกคนจะเพ่งเล็งแล้วโอ้มาแล้วรายได้มาแล้วนะครับวันนี้อาจจะได้เป็นหลักแสนแต่ว่าในอนาคตอาจจะเป็นหลักล้านล้านเพราะตอนนี้เนี่ยคนที่เที่ยวเมืองไทยอ่ะนะครับก็สิบเอ็ดล้านล้านเอ่อสิบตัวที่สิบ สิบเอ็ดล้านคนที่ปิดไปเมื่อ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 เดือนธันวาคมซึ่งรายงานเมื่อวานนี้ว่า
อืม ปีที่แล้ว
สิบเอ็ดจุดห้า ล้านคนไฟนอลไปเรียบร้อยแล้ว ปีนี้จะเป็นยี่สิบห้าล้านคน
อืม
นะครับยี่สิบห้าล้านคนเนี่ยคิดเป็นต่อ จี ดี พี อะไรก็ตามผมว่ามันเยอะนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันทำให้ในแง่ของ จี ดี พี ของเราเนี่ยมันจะมันจะมันจะโตเลยทีเดียวเราเป็นประเทศเดียวในตลาดทิปทิปก็คือไทยอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ที่มีการอัปเกรด จี ดี พี ขึ้นครับในช่วงปีหกหกและหกเจ็ด นะครับเหตุผลนี้เป็นเหตุผลหลักเลยครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ที่เหตุผลที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ จี ดี พี เนี่ยยังดีอยู่เพราะว่าในภาคของเกษตรกรรมเนี่ยเราถือว่าเป็นครัวโลกมันปัญหาเรื่องของคนที่มีความขาดแคลนเรื่องอาหารพวกเกษตรกรรมเนี่ยประเทศไทยไม่มีปัญหาเลยแถมยังเป็นคนที่ส่งออกให้คนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับส่วนในเรื่องของตัวตัว จี ดี พี องค์ประกอบ จี ดี พี อื่นๆไม่ว่าจะเป็นภาคของบริโภคเราก็ถือว่ายังดีคนไทยมีคนรวยเยอะ คนรวยเยอะวันนี้เนี่ยสัดส่วนของอ่า consumer expense คือการใช้จ่ายผู้บริโภคต่อ จี ดี พี ของเราเนี่ยมันขึ้นไปถึง ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเทียบเท่ากับประเทศพัฒนาแล้วด้วยเพราะตรงนี้คนไทยมีคนรวยเยอะก็จะซื้อของเยอะๆเพราะนี่แหละเป็นเป็นเหตุผลที่ทำให้มุมมองในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยจากการท่องเที่ยวเนี่ยรวมถึงอื่นๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีส่วนในมุมของในเรื่องของตัวหุ้นเองนะฮะวันนี้เราอาจจะเห็นสำนักงบประมาณที่มีการเสนอครม.ในการในการเรื่องของโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้า สองพัน ล้านแล้วเราโครงการ Booster Shot อีกประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านรวมเป็น สี่พัน ล้านผ่านครม.เรียบร้อยอันนี้แหละจริงๆก็เป็นตัวเป็นตัวที่บวกกับในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ตัวหุ้นซึ่ง ตัวนี้เนี่ยผมมองว่าถามว่าเอาตรงๆเนี่ยคนที่ได้ตรงๆเลยจริงๆมันจะมีอยู่สามธุรกิจก็คือโรงแรมนะครับสนามบินแล้วก็สายการบินนี่คือนี่คือนี่คือตรงๆเลยนะครับตรงๆประเภทไม่อ้อมเลยตรงๆเลยเพราะยังไงก็ตามมาเมืองไทยต้องพักโรงแรมนอนเต็นท์ไม่ได้ฮะ มามาเมืองไทยต้องนั่งเครื่องบินมานั่งเรือไม่ได้ไม่ได้ฮะกว่าจะมาถึงนี่นานเลยแล้วก็ต้องนั่งเครื่องบินมาด้วยนะครับอันนี้แหละเป็นจุดที่ทำให้ตัวธุรกิจทางตรงได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นแต่ว่าราคาหุ้นเหล่านี้เนี่ย ส่วนใหญ่ที่ผมพูดนะแอบแพงเพราะเนี่ย
ขึ้นแล้ว
เราต้องเลือกดีๆนะครับเราต้องเลือกดีๆอย่างโรงแรมเนี่ยผมอาจจะเลือกตัวผมมองว่าผมชอบในกลุ่มเซ็นทรัลนะนะถ้าเป็นโรงแรมผมเลือกตัวเซ็นเทลขึ้นมานะครับแล้วก็สนามบินเนี่ยก็ผมแน่นอนครับผมเลือกตัว เอ โอ ที เอ โอ ที เองเป็นหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยว ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวเลยนะในกลุ่มท่องเที่ยวหรือกลุ่มที่เคยถูกกระทบจากโควิด สิบเก้า แล้วขาดทุนย่อยยับยับเยิน แล้วอยู่ดีๆเนี่ยภายในช่วงสองปีกำไรจะกลับมาแล้วทำ new high เอ โอ ที เป็นหนึ่งในนั้นครับเป็นหนึ่งในเรียกว่าแทบจะเป็นตัวเดียวเลยที่กำไรกลับมา new high เมื่อเทียบกับก่อนโควิด ซึ่งหุ้นตัวอื่นๆเนี่ยไม่มีนะแต่ เอ โอ ที กลับมา new high หมายความว่าเราจะเห็นหุ้น เอ โอ ที เนี่ยราคาขยับขึ้นไปเป็นเหนือเหนือ high เดิมเมื่อปี หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด เนี่ยที่ แปดสิบ บาทแน่นอนฮะ อย่าเรียกว่าแน่นอนดีกว่าเดี๋ยวกลายเป็นว่าเป็นการรับประกันเอาเป็นว่าดูในเชิงพื้นฐาน อ่าราราคาหุ้นกับกำไรมันสัมพันธ์กันนะครับเมื่อในเมื่อเมื่อตอนปีนั้นเนี่ยกำไรของ เอ โอ ที เนี่ยอยู่ที่ประมาณกำไรตอนนั้นเราประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้านนะประมาณนั้นประมาณ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเจ็ดพัน ประมาณนั้น ปีนี้ ปีนี้ปี สองศูนย์สองสี่ นะครับ คือปีหน้าเราจะมี เขาจะมีกำไร สองหมื่นเก้าพัน หมายความว่า
อืม
ถ้าเกิด อ่า กำไร New High ราคาหุ้นก็จะ New High ได้ด้วยเช่นกัน ดูรูปนี้ครับ อันนี้จะชัดเจนครับ
ครับ
นี่ครับ เอ โอ ที นี่ครับ
ตัวนี้บอกอะไรกับเราครับพี่อู๊ด
อ่ะ เดี๋ยวดูนะ นิดนึง ผม ผมจัดหน้าจอนิดนึง อ่ะ โอเคครับ
อ่ะ
เอ่อ กำไรเมื่อของปี เอ โอ ที ประมาณ หนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด อยู่ประมาณเนี้ย นี่ต่อไตรมาสนะ
ครับ
ไตรมาสหนึ่งประมาณ เจ็ดพัน ล้าน ราคาหุ้นก็จะแถวประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ บาท แต่ใน
อืม
ในช่วงอีกประมาณปีหน้าเนี่ย กำไรต่อไตรมาสของเขาเนี่ยจะกระโดดขึ้นไปเป็นอะไร เมื่อกี้ที่ผมดูนะครับ ก็จะขึ้นไปเป็นเนี่ยฮะ อ่า ต่อปีเนี่ยประมาณสัก สองหมื่นเก้าพัน ก็เกิดอาหารหารกันเนี่ยประมาณ มันจะกลายเป็นว่า เจ็ดพัน อัพ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูจากชาร์ตนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นว่ามันจะต้องมี new high แน่ๆ มันจะต้องเกิน เจ็ดสิบมันต้องเกิน
อืม
แปดสิบ บาทนะครับ
อืม
กำไร new high ราคาก็ต้อง new high เช่นกันครับ ถ้าเกิดดูชาร์ตนี้นะนะครับ
ครับ อา อา นี่คือนะประเด็นที่เกี่ยวเนื่องจากจีนเปิดประเทศเร็ว แล้วก็ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน
ครับ
ยี่สิบ ประเทศที่ทัวร์จีนกำลังจะเข้าตั้งแต่ หก กุมภาพันธ์นะ
เป็นต้นไป
แล้วก็หุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับท่องเที่ยวก็ถูกมองดีมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ
ใช่ครับ
พี่อู๊ดบอกว่าดีจริง
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้ราคามันขึ้นไปอยู่โซนสูงทั้งนั้นเลย นะครับ
ใช่ครับ
พี่อู๊ดชอบ เซ็นเทล บริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่า และชอบ
ครับ
เอ โอ ที ท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนมีลุ้นราคาขึ้นไป แปดสิบ บวกๆกันแล้วกันนะ เบื้องต้นนะครับ
ครับ